สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ใจบุญทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจค่ะ วันนี้ ก็มารับน้องรุ่งนะคะ มารับน้องรุ่งฟ้านะคะ ก็มาอาบน้ำนะคะรอน้องรุ่งฟ้านะคะ โดยมีควานของเรานะคะควานจิวของเรานะคะ น้องไดมอนด์ แล้วก็พี่น้องพอใจนะคะ มาแล้วสาวน้อยรุ่งฟ้าสาวน้อยของเรามาแล้วนะคะ น้องพอใจนะคะมากับน้องไดมอนด์นะคะ โดยมีพ่อล้วนก็ควบคุมมาด้วยนะคะ พี่พอใจสวัสดีค่ะสวยๆนะลูก
สวัสดีค่ะสวยนะ สวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ใจบุญทุกท่านค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สาวน้อยของเรามาแล้ว เราจะไปอาบน้ำรอน้องรุ่งนะคะ น้องรุ่งมาหรือยังเนาะน้องรุ่งมาหรือยังเนาะ
โอ้วัว วัววิ่ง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 
วัววิ่งหนีน้องรุ่งหรือเปล่า
วัววิ่งวัววิ่ง
ระวังด้วยค่ะพ่อระวังด้วยวัวมานะคะ ก็ต้องระวังนะคะ ระวังน้องพอใจนะคะ ไปเข้าตรงนี้แล้วพ่อ ไม่เห็นเด็กเป้เลย น้องรุ่งยังไม่มาหรือเปล่านะคะ นี่หรือเปล่านะคะนั่นพ่อนั่นน้องรุ่งอยู่นั่น ไป ไป ไปพ่อไปไปหาน้องรุ่งไป
พี่เวียอยู่นั่นลงเลย ลงจอแป๊บ
น้องรุ่งอยู่นั่นเอง นึกว่าอาบที่เดิมนะ
ใช่หรือเปล่า ใช่บ่
ไม่รู้
ไปไหม
ใช่น้องรุ่งหรือเปล่าเนาะ
ไม่ใช่ไม่เห็นรอย
ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ
แม่พาหนูลงก่อนแม่
เดี๋ยวเรารอน้องรุ่งฟ้าค่ะเดี๋ยวหลบวัวก่อนหลบวัวก่อนให้วัวไปก่อนนะคะ วัวไปแล้วนะคะหลบวัวก่อน
แม่น่าจะเล่นน้ำกับพี่เวีย
ไม่ใช่
ไปไปไป
ใคร พี่เวียเขา
ไปไปรอน้องรุ่งฟ้ารอน้องรุ่ง
คนหาปลา
ไอ้นะ
คนหาปลา
รอน้องรุ่งเมื่อไหร่น้องรุ่งจะมานะ พี่พอใจมารอแล้วนะคะ น้องรุ่งอยู่ไหนเอ่ย
เมื่อกี้ไปลบวัวลบวัววิ่ง
เมื่อกี้หลบวัววิ่งนะคะ วันนี้ฟ้าโปร่งใสนะคะแม่คะแต่ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะคะทุกทีก็โปร่งใสนะคะเวลาฝนมาก็แบบไม่รู้ตัวเลยนะคะมืดๆมาเลยนะคะแม่คะ รอน้องรุ่งฟ้านะคะ ต้องเล่นน้ำรอหรือเปล่าคะน้อง ดูค่ะส่งสัญญาณนะคะบอกว่าเมื่อไหร่จะมานะเขาคิดถึงแล้วน้องลุง พี่คิดถึงแล้ว
ไอ้วัววิ่งไปแล้วนู่น
หลบวัวนะคะเมื่อกี้ วัวไปแล้วใช่ไหม วัวไปไกลแล้ว
ไว้ ช้าง เขาน่ะเดินกลับเองอ่ะ กูเขาก็มาตรงนอกว่ามันเดินกลับ มันตรงนั้นแหละเดินกลับเอง
ใกล้จะถึงที่อาบน้ำแล้วค่ะ ก็ต้องอาบน้ำรอน้องรุ่งนะคะเมื่อไหร่นะน้องรุ่งจะมานะคะ
รอไม่ได้อาบรอไม่ได้
นะคะ
ใช่ไหม
อาบรอเดี๋ยวจะวิ่ง
อาบรอเดี๋ยวจุ๊บรู้ว่าเดี๋ยวจะพาวิ่งนะคะ
ต้องไปหาน้องรุ่งก่อน
แม่ พ่อพ่อ
เอาไปหาน้องรุ่งเหรอคะเนี่ย
พ่อ
ก็เดินมาถึงป่าแล้วนะคะแม่ๆค่ะ มารับน้องรุ่งฟ้านะคะ ใกล้จะถึงน้องรุ่งแล้วก็ส่งเสียงสัญญาณนะคะตอบรับกันนะคะ
มากมายเลย
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
นี่มากมายเลย น่าจะเอาแต่เดิน
พี่พอใจใกล้ถึงแล้ว
โอเค เขาเป็นของโจรหรือว่าเป็นหมู่บ้าน
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย <laughs>
มาแล้ว
มาหากันแล้วนะคะ
เอาอันนี้
พี่เป้อยู่ไหนเอ่ย
ไป
มาถึงแล้ว โอ้ยโอ้ยคิดถึงมากคิดถึงมากค่ะคิดถึงมากเลย คิดถึงมากเลย คิดถึงน้องรุ่ง และแม่แม่จังเลยคิดถึงแม่ฟ้าใสนะคะ โอ้ยกลับไปบ้านนะคะก็กลับมารับน้องรุ่งนะคะแล้วก็จะไปอาบน้ำนะคะ ดูค่ะพอมาถึงก็จะคิดถึงกันมากนะคะแม่ๆค่ะดูค่ะโอ้ยคิดถึงพี่คิดถึงหนูจังเลยดูค่ะมาถึงก็หยอกกันเลยนะคะแม่ๆค่ะ ห่างกันไม่กี่ชั่วโมงนะคะโอ้ยดูค่ะขึ้นเล่นกันนอนนะคะโอ้ยโอ้ อะไรคะน้องพอใจทำอะไรลูกดูค่ะแม่ๆค่ะ ทำอะไรคะ น้องพอใจกับน้องลุงทำอะไรคะลูก <laughs> หนูทำอะไรคะ อุ้ยอุ้ยถูกพี่ลูกเบาๆนะคะเล่นแรงนะลูก อู้อ่ะ พี่นอนบ้างพี่นอนบ้างอ่ะพี่ขอนอนบ้าง อ่ะ ไปหลบอยู่กับแม่ฟ้าใสนะคะ ไหนอยู่ไหนน้องลุงเอ้ย ไหนเอ่ยเล่นอยู่ตรงไหนคะแม่คะเล่นอยู่ทางนู้นนะคะ พุ่มไม้ทางนู้นนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาถึงก็โยกกันเลยนะคะเล่นกันสนุกใหญ่เลยนะคะแม่ๆค่ะดูค่ะดูค่ะป่านี้จะราบหมดแล้วนะคะ ป่านี้หนูครองนะคะ ใครมาไม่ได้นะคะป่านี้หนูครองนะคะเพราะว่า มีวันหนึ่งนะคะ น้องรุ่งเห็นคน เดินเข้าป่ามานะคะผลปรากฏว่าวิ่งเข้าหาเลยนะคะ ขออาหารนะคะแม่ๆค่ะ เห็นคนไม่ได้นะคะก็จะวิ่งเข้าหา ขออาหารนะคะเพราะว่าเคยได้กินกับคนนะคะ เล่นกันเบาๆนะคะลูกเล่นกันเบาๆอย่าเล่นแรงนะคะเขาก็หยอกกันตามภาษาพี่น้องนะคะที่คิดถึงกันนะคะเคยอยู่ด้วยกันนะคะก็ห่างกันไม่กี่ชั่วโมงนะคะแต่เป็นความรักความผูกพันนะคะก็เหมือนกับคนนะคะก็รักกันมากนะคะ น้องพอใจนะคะก็จะรู้เวลานะคะเวลานี้น้องรุ่งจะมาแล้วนะ ก็จะส่งเสียงนะคะร้องนะคะแล้วก็น้องรุ่งก็จะร้องตอบรับนะคะแม่ๆค่ะ นี่นะคะ น้องลุงทางนี้ทางนี้ค่ะ ดูค่ะเล่นกันแบบเพลินเลยนะคะแม่ๆค่ะโอ้ยสนุกกันเอามุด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 เข้าไปยก เอานอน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  นิดนึงนิดนึงค่ะดูค่ะคุณพี่ก็ปีนนะคะพี่พอใจ จะขึ้นนอโอโอคลาน ความสุขสนของนางนะคะ นางช่างน่ารักเหลือเกินนะคะ ปวนตะมุตะมิทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ พี่พอใจก็น่ารักนะคะแม่ๆค่ะ อะไรคะลูกอะไรคะ โอ้ยเล่นกับแม่จะเหมือนเล่นกับพ่อยังไงคะ อยากเล่นกับแม่ แม่เล่นกับหนูไม่ได้เหมือนกับพ่อนะลูก พี่พอใจนะคะก็จะอยากเล่นกับพ่อนะคะเวลาแม่มาเคยเอาอาหารให้ก็วิ่งมาหาเลยนะคะ
ล้วนเลย
ปูนไปหาเกล
ไปหาทางเลย
ไปทั้งพูนเลย ได้ยินแต่เสียง
เห็นบ่
มาครบแล้ว
ใช่คือว่าเห็น
ไปตะลวนนะ ไปพูนแล้ว
ไปยัง
ไปทาอยู่พูนแล้ว น้ำไม่
มาโดนหรือบ่
มาดุนเลยตัว
ฮะ
มาดุนแล้ว
บ่ คือบ่ฮู้ว่ะ
นี่สร้างห้องรับกันอยู่รับเสียงกันอยู่
มา เดี๋ยวนะป้า เดี๋ยวนะป้า ไปเกี่ยวถอย มา เจ้ามาเจ้า เจ้ามา มา เจ้ามา โอ้ อันนี้
อยากเล่นกับน้องไดมอนด์หรือเปล่าคะ พี่ม่อนไปแล้ว นานนานมาเล่นกับแม่โอ๊ยเล่นกับแม่ยังไงหนู อยากเล่นกับแม่อีก อยากเล่นกับแม่อีก อยากเล่นกับน้องไดมอนด์
แม่
ครับ
ระวังเด้อ ปลาเล่นปลาเล่นปลาเล่นปลา
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ มาชมคลิปเราของ เราในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ